พี่แดนนี่คะอยากจะให้พี่แดนนี่เนี่ยแนะนำนะคะเกี่ยวกับสาขาวิชาภาษาอังกฤษศิลปศาสตร์บัณฑิตของเราเพิ่มเติมหน่อยค่ะพี่แดนนี่
ค่ะพี่พา ได้เลยค่ะพี่พาต้องเรียกได้ว่านะแอบเห็นหลายคนขมวดคิ้วแล้วว่าในด้านของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราเนี่ยมีการเรียนรู้นะคะในด้านของสาขาวิชาเนี่ยสองภาษาอังกฤษด้วยกันเออีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นในด้านของวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตหรือเราเรียกสั้นๆว่าคอบอนั่นเองพี่พาทั้งสองสาขาวิชานี้นะคะมีความแตกต่างกันเลยก็คือเนี่ยชื่อบอกอยู่แล้วค่ะภาษาอังกฤษนะคะหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตเรียนเพื่อจบไปนะคะเป็นครูอย่างแน่นอนค่ะพี่พาแต่ว่าในสาขาของเราค่ะหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะพี่พาเรียนเพื่อสามารถจะนำภาษาอังกฤษของเราเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือไปประกอบอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นและนะคะเหมาะสมกับในยุคสมัยใหม่ด้วยค่ะพี่พาใช่แล้วเอ๊พี่พาจ๋าเดี๋ยวยังไงเนี่ยลองนะคะบอกหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ในด้านของหลักสูตรของเราเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างพี่พา
ได้เลยค่ะพี่แดนนี่ค่ะหลักสูตรของเรานะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่มาค่ะพี่แดนนี่เพื่อที่จะให้ทันแล้วก็เข้ากับยุคสมัยของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะพี่แดนนี่ค่ะแล้วก็ทำให้ตอบโจทย์ค่ะพี่แดนนี่ให้เข้ากับหลากหลายอาชีพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะพี่แดนนี่ค่ะ
คืออย่างที่บอกใช่ไหมคะพี่พาว่าในยุคสมัยนี้ในด้านของ เอ ไอ ค่ะหรือ Artificial Intelligence เนี่ยมีในด้านของบทบาทแล้วก็หน้าที่กับในยุคปัจจุบันของเรามากๆดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะปรับตัวนะให้ทันกับยุคสมัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมพี่พาแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าเหมาะกับ Gen Z Gen Z มากๆอย่างน้องๆใช่ไหมคะอ่าเอ๊ะปรับหลักสูตรขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่พาต้องเรียกได้ว่าค่าเทอมแพงแน่ๆเลยใช่ไหมพี่พา
ไม่เลยพี่แดนนี่ค่ะค่าเทอมของเรานะพี่อ่าก็คืออยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองพี่แดนนี่ค่ะ
ว้าวแล้วยังทำไมได้อีกนะพี่พา
สามารถที่จะแบ่งชำระได้ด้วยนะพี่แดนนี่
โอ้โหเรียกได้ว่าค่าเทอมของเราเนี่ยถูกที่สุดค่ะในบรรดาราชภัฏทั้งหมดแล้วถูกต้องไหมคะพี่พาต้องเรียกได้ว่าเป็นในด้านของมหาวิทยาลัยค่ะที่เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาทุกๆคนจริงๆถูกต้องไหมคะพี่พาเนี่ยแล้วพี่พารู้ไหมว่าในด้านของสาขาวิชาภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมีการส่งนักศึกษาค่ะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่ต่างประเทศอีกด้วยเพราะอย่างที่บอกค่ะเราเนี่ยเรียนในด้านของวิชาภาษาต่างประเทศเนาะสิ่งที่สำคัญค่ะคือการที่เราจะต้องได้ซึมซับค่ะนะคะในด้านของวัฒนธรรมของต่างประเทศด้วยนะคะที่เราเคยส่งไปมาแล้วเนี่ยนั่นก็คือในด้านของประเทศอินโดนีเซียเลยค่ะพี่พาอ่าแล้วก็ในด้านของมาเลเซียด้วยเอ๊แต่เหมือนว่าพี่พาเนี่ยก็เคยไปในด้านของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมาแล้วใช่ไหมพี่พาไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่ ใช่ค่ะทางสาขาวิชานะคะภาษาอังกฤษศิลปศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก็ได้ส่งพานะคะเป็นตัวแทนไปเป็นทูตค่ะส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเลยพี่ดานีค่ะ
โอ้แล้วในด้านของค่าใช้จ่ายเนี่ยอะไรยังไงบ้างเพราะบางคนบอกอุ้ยอยากไปอะแต่แบบค่าใช้จ่ายอะมันจะอะไรยังไงไหมคะพี่พา
ทางมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ทางสาขาของเราก็ได้ support อย่างเต็มที่เลยพี่แดนนี่
เรียกได้ว่าครบสุดๆพี่พา เอ๊ะพี่พาอยากรู้ว่าว่าในด้านของเราเรียนวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตไปแล้วเนี่ยมีเรียนวิชาอะไรบ้างแล้วมันจะสามารถเอาไปใช้ค่ะในในด้านของการประกอบอาชีพในชีวิตยังไงบ้างพี่พาอยากรู้ไหมอันนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยในส่วนนี้จะให้น้องๆเนี่ยนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเรียกได้ว่าวันนี้เราปั้นมาเองกับมือเลย เดี๋ยวให้น้องๆค่ะมาแนะนำให้คุณพี่เนี่ยฟังกันได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่แดนนี่ในส่วนของเอ่อหลักสูตรวิชาของพวกเรานะคะจะเริ่มต้นเรียนตั้งแต่พื้นฐานของวิชาภาษาอังกฤษเป็นต้นไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยสาขาพวกเรานะคะ ได้มีการปูระดับพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น บอกเลยว่าเรียนไม่ยากอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเบื้องต้นการฟังและการพูดกลยุทธ์ในการอ่านภาษาอังกฤษรวมไปถึงการแปลแบบเบื้องต้นด้วยนะคะบอกได้เลยว่าจบมาแล้วสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นักศึกษาที่จบจากสาขาพวกเรานะคะ มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่น ล่ามภาษา ไกด์นำเที่ยว ติวเตอร์ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน รวมถึงยังต่อยอดสายงานราชการได้ด้วยอีกนะคะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยสาขาของพวกเรา จริงไหมคะพี่แดนนี่
ใช่แล้วค่ะน้องๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับความรู้ดีๆเนาะพี่พาเนาะอ่ะพี่พาเห็นไหมคะว่าสาขาวิชาภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมีมากกว่าแค่การเรียนภาษาพี่พาบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
พี่แดนนี่ค่ะวันนี้ทางสาขาวิชาของเรานะคะ ได้มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะพี่แดนนี่เป็นนักศึกษาต่างชาตินั่นเองค่ะพี่แดนนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับเธอกันเลยนะพี่แดนนี่
เฮ้ยจริงเหรอพี่พา อ่า ได้เลยค่ะ Give number floor Miss Kanit Rung Esiris one from Indonesia in here. Okay.
Hello, how are you, P. Danny and P. Pi? You look so very gorgeous today.
Yes, very nice in today. So I would like to interview you about uh, how do you feel about study here?
Okay, thank you so much for the question. Well, first of all, studying here has given me so very a lot of experiences. Like, I cannot tell you the particular one because I had a lot. Uh, but for instance, I'll give you an example. All of the people in here, they're so very kind, the friend, and all of the Ajahn in here, especially in English program, they're so very kind and supportive.
Ah, very nice. So second question, okay? Uh, I would like you to invite to other people to learn in here.
Of course.
Yes.
Well, uh, well, for all of you who are interested, especially in English language, I highly recommend you to join us in English program because we not just only study in class, but we also build a connection and relationship outside the class. So it will be so very fun to learn English together, right?
Fantastic. Thank you for your opinion and sharing this
My pleasure.
opportunity.
Thank you for being part of my major. Okay, so นะคะนี่ค่ะก็คือเป็นในด้านของเรียกได้ว่าเป็นมุมมองแล้วกันเนาะพี่พาเนาะของนักศึกษาที่เราบอกได้เลยว่าไม่ใช่เพียงแค่แลกเปลี่ยน
Yeah, very happy.
แต่เขาเนี่ยได้มาเรียนรู้ค่ะกับในด้านของหลักสูตรของเราเลยจริงๆนะคะแล้วก็เป็นในด้านของอีกหนึ่งมุมมองของเขาเลยว่า มีความที่จะชอบหรือว่าสนใจอะไรกับในด้านของวิชาภาษาอังกฤษของเราบ้าง เรียกได้ว่าเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราที่เป็นคนไทยเองนะพี่พาเนาะที่สามารถเรียนได้นะคะกับในด้านของนักศึกษาต่างประเทศเองก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะพี่พาสำหรับในด้านของการแนะแนววันนี้พี่พารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากเลยค่ะพี่แดนนี่
โอ้แต่พี่พาเรียกได้ว่าเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วเป็น invisible นะคะเป็นในด้านของ invisible เนาะนะคะเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วค่ะพี่พาต้องเรียกได้ว่าน่าเสียดายจริงๆ แต่แอบเห็นค่ะว่ามีในด้านของวิชาภาษาไทยมารอเราแล้วพี่พาต้องเรียกได้ว่าอีกหนึ่งวิชาที่น่าสนใจเลย เดี๋ยวเรารอชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ